ดูที่ไหน มีสิ่งปกคลุมไหมรถคันเนี่ย จราจรสภ.ลำปลายมาศนะครับผม เนี่ยมากวดขันวินัยจราจรตัวเองอ่ะเอารถขนอะไร ขนปงขนป้ายไม่มีสิ่งปกคลุมมาเผื่อมันลมลมลมมันพัดกลวยตกมาใส่รถผมทำไงเนี่ยรถผมไม่พังเลยหรือ เห็นไหมเนี่ย เออ มากวดขันมากวดขันบังคับใช้กฎหมายกับกับคนอื่นเขาแต่ตัวเองไม่ปฏิบัติตามกฎหมายไม่มีสิ่งปกคลุมเห็นไหมสภ.ลำปลายมาศครับผม เห็นไหมเนี่ย ขนปงขนป้ายขนกลวยไม่มีอะไรผูกมัดเลยเผื่อลมตีขึ้นมาแล้วกลวยมันกระเด็นใส่รถผมทำไงเนี่ย เออ มาปฏิบัติบังคับใช้กับแต่กับประชาชนตัวเองไม่ปฏิบัติตามกฎหมาย เนี่ยทำเพื่ออะไร ทำไมจะถ่ายไม่ได้